ฟาดยาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ดูก่อนว่ายังเดินเป็นไงบ้าง เดินกะเผลกไหม ก็เดินโอเคอยู่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ เดินได้อยู่ ฟาดหนึ่งครั้งละ คือขาพลิกนะครับผม นี่ขาหลังนะครับ ด้านนี้นะฮะ ด้านขวา หลังขวานะครับ นี่เดินได้ครับ ฟาดไปหนึ่งรอบแล้ว นี่ลูกชายเรา ดู เช็คอาการก่อน นี่ก็มีนิดนึงนะครับ มีนิดนึง น่าจะเกิดจากการเล่นโซ่นี่แหละนะครับผม อาการเล่นโซ่นะครับ นี่ ภูพิงค์เจ็บอยู่ไหมจ๊ะ เจ็บไหมลูก หืม ไม่เจ็บแล้วเนาะ ใช่ไหม โอ้ ไม่เจ็บนะฮะ เดินได้สบาย เดินไป นี่นะครับ ก็เจ็บนิดนึงนะครับ ก็สบายอยู่นะครับ ไม่ถึงว่าขาลากนะครับ แค่พลิกเล็กน้อยอยู่ครับ เดินได้ยัง แต่ก็เดินกะเผลกนิดนึงนะครับ วันนี้ไปขอกินกล้วยหน่อย อ่ะ ขอกล้วยป้ามอนหน่อยจ้า เฮ้มา ขอบคุณหน่อยจ้า ขอกินป้ามอนนะ ป้ามอน ป้ามอนอยู่ไหนจ้า ป้ามอน ป้ามอนอยู่ไหนครับ ภูพิงค์จะกินแล้ว โอ้ โอ้ ป้ามอนอยู่ไหน เต้ เต้
ช่วยๆ ก่อน
อ๋อ สวัสดีจ้า ขอบคุณหน่อย ขอบคุณป้ามอนหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ บน อ้าปากสูง
อ้าปากบน บน บน อ้าปากดีๆ โอ้ หิวขนาดไหนกะ
บน อันนี้จะเป็นโรงกล้วยป้ามอนนะครับ นี่ มาก็ต้องได้กินนะครับ ดู
เย็นๆ เดี๋ยวแก่นะ
<laughs>
โอ้
วันนี้ไม่ได้ทำงาน วันนี้เป็นผู้ป่วย พิงค์ไหม ไม่มา เร็ว นะครับ ขอบคุณป้ามอนนะครับ นี่ ลูกชายเราก็กินกล้วย อ้าว พิงค์ นี่ข้าวโพด ข้าวโพด เพ่มา ไอ้บาง
เฮ้ย ห้ามกินกล้วยนะ
บนสูง ลูกชายไม่สบายวันนี้ป้ามอน
จ้ะ
โอเค เจ็บขา ขอบคุณค่ะหน่อย ขอบคุณครับหน่อย เสียง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณป้ามอนครับ โอเค ไป ไปหาหมอ ไป เพ่มา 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย สูง บ๊ายบาย ป้ามอนอยู่ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
อาบน้ำแล้วกะ